กราบสบายดีพี่น้อง
ผักไอ้
อิหยังเฮ็ดเพิ่มไปให้สาวจ่อยบ่
เอาไปเอาเถื่อนนะว่า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
ตัวได้ ตัวได้ของสาวจ่อยของอันแม่สาวจ่อย <laughs> มีหวานบ่หวานอีกบ่
เอ้ย ตัวนี้หวานแห้งตัวนี้บ่หวานแห้งนะ
เฮ็ดเพิ่มไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้
หอยสิบ่ได้กินเพ้อบ่มื้อนี้ <laughs> คือว่าข้างหมอ <laughs> สมีสิกินข้าวเปียกวะ
ข้าวเปียก
มืดแล้วบ่จักแม่ข้าวเปียกนะ
ยัง
อืม
ไม่
ซื้อมาใหม่บ่ข้าวเปียกนะ
ซื้อใหม่ซื้อบ้าน
เออ
วันนี้ออกมาทำยูโร
โตโตก่อนนะมืดแล้วแม่
ไม่มีน้ำยาด้วยลูก
ไอ้อ้วนก็สิไปบ่เอาเป็นหยังคือสั่น
พักได้ลูก
แล้วไม่บอกให้ไป
พักกะหล่ำเด้
สมีบ่ให้เจ้าไป
เอออยู่น้ำอยู่น้ำเมื่อยลูก
บอ
เอาเพิ่นคิดฮอดสาวจ้อยกับแม่สาวจ้อยก็ยังว่าอยากไปหาแล้วเจ้าก็บ่ได้เห็นซะบ่วังเว้นนี่นะ
พักกะหล่ำ
ไม่อยากไปนะมี
เอาไปก็ไป
บ่ได้แยกชูนะคะมาใส่กะโหลก
ไปหน่อยจึงมากินก็ได้ไป
อ๋อจะนั่งกับเป็นบัก
หืม
จะนั่งกับไปบัก
สนางก็ไป
ไม่ค่อยเอา
ไปไปบ่
อืม
พากันตัวกัน
เปิดกินนะ
เอากัน
เอาเดี๋ยวแม่ให้ฉันลองดู
เอา
ไอ้อ้วนขึ้นลงส่งตัวนี้วะ
แม
เอาออก่มาอย่าง
แม่จะหัวก่อน
กำลังสิไปพี่น้องเอ้ยกะเกียมไปนะ
อ่ะแล้วจะเอาออกมาให้ยัง
แม่แล้วก็ที่ได้มือตัวฉันเก่งเลยมั้ย
โอ้
บอกหนึ่งสองสาม
กำลังสิไปพี่น้อง
สบายดีปะลุง
สนางกับไปน้ำมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
จื้ออยู่บ่สนางคงไผคงไผมาเนี่ย
ข่อยข่อยข่อยจืดแล้วข่อยมัดเอง
<laughs> จื้อได้มาเอง
อยากนั่งกับสามี
โอ้ยนั่งอยู่หั่นแหละลูก กำลังไปพี่น้อง
เอาเอา
อยากกับ
ไอ้อ้วนก็อยากไปไอ้อ้วนคือบ่อยู่เฮือนซะลูก
อะไรวิ่งแหวนเว้ยนี่นะ
ฮะ
ใจ
บ่มีเฮ้ยเจ้าคือปึกเธอเฮ้ย
คนมันเคยมีรถใหญ่เนาะ
ง่ายเลย
กำลังไปห่วยงัวบ่นะเอาคือบ่ขอขอว่างัว
ปุ๋ยคือเกาะไปเลย
เอาผูกอยู่หันเลยบ่สนาง
แม่นเพราะว่าในข้อนี้มันโลมันเพียงหัวเข่ามันนะ
เออ มัน โอ้ยตายเลยเนาะ
มันลง
ตั้งกับบดีอยู่แล้วเนาะยังมาซ้ำอีกพี่น้องเอ้ย
คือมัวแฮะ
หอยคือมือเท่าเว้ย เนาะ เอาเทือนซะจอยเลยพี่น้องพาน้องอ้วนมาอัน
เอาเอาเอาเราจะออกมาได้ป่ะนี่
ยามซะจอยพี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นเพิ่นได้โดนแหละเพอมาเท่าใดก็บ่ได้พ่อเพิ่น
ออกไหน
สบายดี
ตีนี่ได้คนละ
ซะ
จอย
อัน
จอยอยู่สิอยู่เฮือนอยู่บ่ก็แม่เฒ่าเนาะ
ห้าวชิว่าสบาย
ฝนตกพี่น้องเอ้ย อ่ะระวังมาได้อยู่พี่มาทางนี้ ห่วย สิไปได้อยู่บ่
เปิดได้แล้วจ่อง
สมีมาได้อยู่ มาเหยียบเหยียบมาเหยียบอยู่นี่มา เหยียบอยู่นี่มาเออเออเออมาบัดนี้ อืม
เข้าใจได้ปะเนี่ย
ทางพี่น้องเอ้ยฝนกระตกอีก
เอา
เปิดแม่นี่
เอานี่แล้วจ้องนะ
น้องอ้วน
ไม่ โอ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมมีใครอยู่ไหมครับ
อ่ะล็อกประตูได้เลย
เอาแบบ ถ้าพี่แหลมก็เคยมา
เพิ่นบ่อยู่ป่ะจ๊ะ
จะมีลูกคุณมัน ไม่เอาหน่อยอ่ะ
สาวจ่อยบ่อยู่ป่ะจ๊ะพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้เรื่องเลย ขึ้นถึงกันเลยเนาะ เราเป็น
ฮะ
จะแล้ว
แน่สาวจ่อยบ่อยู่ซ้ำ
แล้วมันคนผ่าไหม
แบง
ไม่จะเป็นแบบดีหรือแบบธรรมดา
แบง
เลย
ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งแห้ง จักสาวจ่อยเพิ่นอยู่ไสพี่น้องเอ้ย คือมืดแท้ เพิ่นอยู่เฮือนอยู่แม่เฒ่า คิดฮอด คิดฮอด มีการคิดฮอดพี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้อง
อ่า
เออพี่น้องมาหาเบิ่งกันตอนฝนตกได้ก๋วยเตี๋ยวมาผากพ่อพี่น้องเลย่
อ่า แม น
ของหมากเพิ่นได้นี่นะ
กินข้าวแล้วบ่ อืม อันนั้นของสาวจ่อยเลยนะสนะ
แม่น ได้ก๋วยเตี๋ยวมาผาก
ไอ้อ้วนมากอดแม่เฒ่านี่กูว่าใส่ว่ากินฮอดเออ
ของหมักแซ่บๆเออส่งกินฮอดได้ไหม
เออ
จะมีเด้ สบายดีไหม ไปถามไหม
กินฮอดแม่เฒ่าเท่าใด อ่ะกอดกอดแม่เฒ่าอีกเทื่อนึงเนาะ
เพิ่นเองกะ
สิแคบหน้าจอนี่น้องแม่ง
เจ้าก็อยากบ่
กอดแม่เฒ่าเนาะกอดแม่เฒ่าอีกเทื่อนึงเนาะสิแคบหน้าจอเออ ไปเนี่ย
แนมกล้องแนมกล้อง
แล้วเป็นแฟนน้ำไปก่อนยัง
บ่อ้วนอยากบ่ อยากแล้วเมื่อเมื่อละหายาเห็ดให้เด้อ
คิดฮอดอยู่เท่านั้นค่ะ
กินฮอดอยู่บ่อ้วน กินฮอด
คิดฮอดอ่ะมามาดมแก้มแม่เฒ่าหน่อยติแล
กินฮอดสิไปไส
ดมแก้มแม่เฒ่าหน่อยติ
หอมแก้มนะ
หอมหอมแก้มแม่เฒ่าแน่
เอ้ย
เออ เอาไปดมข้างนาน้ำไว้นะนะนะไปดมข้างนาน้ำนะ
หอมแก้มสองข้าง
เออไปดมข้างนาน้ำเออ
หอมข้างข้างนึงข้างข้างนึง เอ้ย
เออ กินหอดแม่เฒ่าเอ้ยอยากมาหาแม่เฒ่าเอ้ยเฮาบ่ให้มาอยากมาอยากมาเพิ่นว่า
อืม คืน นอนเลยว่าสั่น อันนี้ยังว่าอะไรกินแล้วข้าวแรง
ท่านได้กินข้าวแล้ว อันไปพ่อเซาจ้อยวังเว้นนี่นะ มาแต่บ้าน อันมื้ออื่นเพิ่นสิไปเอาเงินเพิ่นว่าซะนาง เพิ่นสิไปเอาเงินมื้ออื่นนะ อ่า ได้หลายเติบอยู่ไปจังเนาะ
หนทางเนาะ
อืมแต่ว่าหนทางหั่นแหละเนาะ
ยสุดยอดเลย
อันได้ยินไก่นะส่วนไปน้ำอยู่ว่าอันไปลิ่นอยู่เฮือนก่อนบัดบัดตอนแรงมาเลยจึงให้อันบ่นั้นไปหาบเพิ่นว่า จักเลยเฮาว่าพังเบิ่งแล้วแหละเทื่อว่าเราอยากมาไวหั่นนะคงไปเพิ่นบ่ได้กลับ เนาะ
บ่ไหวทางไปนี่ก็อยากบ่กลับไว้
เออหั่นแหละ
นะ เออ
เออ
มื้อหน้า คนได้เท่าไปหายเพิ่งกระตา
เออ
ลาบกินเทีเดียวหมด
เออ เออไผซะจ้อยนะไปให้ เออ ซะจ้อยไปหาหน่อไม้อยู่ว่าไม่เฒ่า
ปูนเพิ่นไปหาบ่าวนั่น มุดจะอ้วน
เอาไปถามแม่เฒ่าหนูกินข้าวกับหยัง
ไม่ถามเขากำลัง
ไปถามแม่
อุ่นก็
แซ่บอยู่บ่ถามแม่เฒ่าเนาะ
ใช่อยู่ว่า
อืม
เออเธอ
อย่าลืมเด้ออย่าลืมซะนาง
น่า
<laughs> อย่าลืมอ่ะนางลงที่เลยความหัวแม่เฒ่านะเออ
นั่งลงนั่งลง
อ่าแม่แม่แม่เฒ่าสิแพงสมีกลัวแล้วบาดนี้นะเฮ็ดอะไรบาดนี้นะแม่เฒ่าสิแพงสมีกลัว
เอ็ นอ่อนอ่อนอ่อนเริ่มอ่อนแล้ว
แน่ ญาติแม่เฒ่าแพงเอื้อยกลัวเลย เล่นว่าจึกบ่ได้
จิบจัด
กินข้าวกินข้าวแซ่บอยู่บ่ กินอยู่เพิ่นน่ะสิไปใส่ถ้วยให้
มันก็สั่งแล้ว
เออ
เอาใส่ตู้เย็นไว้
ป้ามันสิยืงเลยเนาะมันสิบ่ยืงบ่ยืงก็ยืงก็ยังแซ่บอยู่ดอกคันเพอเนาะ
แล้วก็อุ่น
แม่อยาก
เออเมื่อเทื่อนจึงเฮ็ดลูกจึงเฮ็ดข้าวเปียกกินเนาะ
อย่าเห็ดน้ำสุกไว้ถ่าเลย
เข้ากันดีแท้ๆนะ ข้าวสิสุกเลยซะนางเอ้ย
สุกแล้วได้
เออ
บายดีเถื่อพี่น้อง
ข้าวนะสิสุกเห็นอันไปสวรรค์กับไก่มื้อน่ะเรื่องมื้อเลยข้าวนะ
บ้านหัวม่วงนะคะเจ้าเกียวแล้วแล้วก็มีทงหนึ่ง
เออ เออหั่นแหละโอ้ยตัวเองว่ะเอ้าคือสิได้เกี่ยวไว้ว่ะ
อ่ะ มันสุกเลยเนาะนี่หน้าเฮาก็จะได้เริ่มสิได้เกี่ยวแล้วนี่
อ่า อ่า
หน้าแก้มหวยนะ
บ่เออเนี่ยใกล้เลยเด้เนาะได้หลายอยู่ดอกเนาะปีนี้เนาะ
ฮะ
อืม
สุกไว้มันเป็นขาวดอเด้ขาวขาวอีดำนั่นน่ะ
มือเอออ้าวบ่นั่นเพิ่นมากับมากับอันสะออนแต่โดนแล้วหรือว่ามาอยู่นี่เลยบ่โอ้เที่ยวไปเที่ยวมา
เพิ่นเมื่อบ้านบ่
อืมเพิ่นมาสอนเขาบ่เพิ่นมาอิหยังวะ
แล้วสอง
เพิ่นมาสานตอกบ่
จักต่อ
เออเพิ่นมาจักตอก <laughs> แปลอีกได้ อันคันใกล้นะเพิ่นเพิ่นแปลได้ได้คันใกล้เลยจะเพิ่นไปสงสัยไปหาสจออยู่เบิ่งนี่ใครแน่และแขนน่ะแม่เฒ่าใครแน่และแขนเจ้านะพันได้อยู่บ่เลยบ่ได้อ๋อเออ แต่แต่แต่ว่าเบื้องนี้นะพันได้บ่อ๋อ
น้องแบบว่า
เออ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 เพิ่นน่ะชาวนางก็สิเอามาให้ตะเวนผู้ได้หาเนาะ
เขาจ่อยอะนะ
หาพ้นตกใครไปรีเออไปรีซะจอยไปรีอยู่บ่เออเรียนแหละอย่าปากเด้ออย่าปากเด้อให้ซะจอยมานั่งจึงออกมาเด้ออย่าปากอะไร
อยู่ซื่อๆ
ดีใจพี่น้องเอ้ยที่ได้เห็นซะจอยเลยดีใจ
เฮ้ยเฮ้ยดี
ดีใจพี่น้องที่ได้เห็นซะจอยแล้วกะ
ดีดี
แต่เบิ่งก็ซะจอยมาเลย
มาแล้วบ่
สองอ้วนกะลี่อยู่อย่าปากอ้าตาย ตายบางคนบางคนเป็นดีใจอะเด้อดีใจแฮง
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่หันแล้วอยู่หันแล้ว จึงมาจ้าเด้อจึงมาจ้าเด้ออยู่หันแล้วมาแล้วจ้าเออเออโอ้ยแบ่งกับบ่ได้มาซ้ำซะจ่อยเอ้ย
มาเว้ยนะ
แบ่งกับบ่ได้มาซ้ำแม่น น้องแบ่งกับบ่ได้มาซ้ำซะจ่อยเอ้ย
คิดฮอดซะจ่อยอ่ะบ่ได้มา
เออคิดฮอดซะจ่อยค่ะบ่ได้มา
ว่าไงแล้ว
อยากลี่เจ้า
ไง ว้าว
เจ้าเออน่ะซะจ่อยไม่ใช่ซะจ่อยเฮ้ยเพิ่นเพิ่นไปลี่ซะจ่อยจ้า
มามามาเลย
จ้าอีได้
บอกมาทางได้ได้ได้
คิดฮอดซะจ่อยอยู่บ่ ฮะ
ได้ได้ได้ผมมาทางได้ดูดูเด้อ
เฮ้ยดดมหูดดมหูดกันอยู่ได้นอนนอนตักอยู่ฮะก็ออกห้องแก้มอีได้
เอื้อยมา
กินฮอดอ้วนเหรอแม่
เอื้อยมานั่ง
กินฮอดบ่อ้วนก็อยากมานะเขาจ่อย
เออเพิ่นไกลเฮือนอยากหาซะจ่อยไกลเฮือนไง
เด้อผมมาทางเด้อ
คิดฮอดซะจ่อยอยู่บ่
มาเยอะบอกแม่เอาพี่น้องแม่
สะ มื้อน่ะเพิ่นว่าสาวจ่อยคนสวย เอ้นะหัว
เด้อผมมาสั่งเด้อเด้อ
อ่ะแพงสาวจ่อยนี่แม่แหละแพงนี่แม่ใช้ว่ากินฮอด เออ กินฮอดกันเถอะบ่แพงกันเอ้ย
เด้อผมมาสั่งเด้อเด้อ
ไอ้ไอ้แบงนอนน้ำสาวจ่อยแล้วมื้อนี้
เด็กมันทำนี่เด้อ
เออ
อืม
เอาอ้วน
อันนั้น
อ้วน
โอ้ย
เพิ่นว่าเพิ่นโอ้ยไปดีซะจอยก็เพิ่นไปดีอยู่แจ้เด้
อันนั้นนะ
จ้าเอ้ยนะ
มาสั่งแล้วให้ก็
ไอ้หัวเด้ ไอ้แบงอยู่นี่เนาะไอ้แบงนะ
อ่าไม่หนัก ไม่ให้หนักว่าเธอเลยพี่น้อย
เออ เพิ่นบ่ได้มาสุดก่อนน่ะก็มาหาเจ้าอยู่ซะจอยพะบ่เห็นเจ้า
นะครับ ไม่เจ้าเลยนะ
ไปต่อ
เดี๋ยวนั้นยูทูบเบอร์นะ ไม่เธอพี่น้อยน้องอ้วนนะ
เออ ไปไสมานี่นะ
ไปต้องขีบให้ใจกับเรา
ไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดเวียกบ่
ต้องขีบต้องขีบ
โอ้ลงคลิปเออ
ต้องขีบเป็นแม่ คือว่าอะไร คนตกหน่อยคนหัว
ข้าวน่ะข้าวสิได้เกี่ยวแล้วบ่เนาะ
แม่เขาเกี่ยวเลย
อ่า หัวอยู่บ่ซะจอยตกนี่
หัว
อ่า
หัวลาย หัววัดเลย
เอออะไรเนาะ หัวมันเลยเนาะ
คือต้มแห้งหัว
เอาไป ฮะ
มันต้มแห้งหัว
เออหัวเฮือนหญ้ากับหัวคือกันเฮงกับหัวหลายกว่านี้
อืม อืม แล้วห้องหน้าก็จะหัว
เออ มีแต่บอนหัวยังวะ
หัวแห้ง
สิไปปักซองบ่มื้ออื่นนะ
จังว่าวันละเวลาน่าจะไปมือ
วันจันทร์ผัดมืองามยามดีอีกได้วันจันทร์เนาะ
อ่า ใช่เอาให้มือจันวะ
ว่าวันจันทร์น่ะเป็นมืองามยามดีอีกวะมื้อวันจันทร์หั่นนะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
มือจัน
เอาก็ทำได้ยินว่าสิไปปักซองบ่ได้ไปบ
ที่ว่าจะไปมือนี้เอามันผิดเองมือ
่
อ๋อ
โอ้มื้อนี้วันอาทิตย์
นี่มันจันทร์กับไปเนาะมื้อเฮาก็สิไปกันเฮาก็ไปเอาเงินกันธนาคาร
เออ เออ นี่คือสั่งมันแล้วนะ
อืม
คนทาเลย
แม่เอาไปเลย แต่ว่าจะมีอะไร
พ่อเจ้าก็สิไปเอาเงินธนาคารบ่มื้ออื่นนี่
กินนะแม่กันมันฝืดเด้
เอ๊ะ
อิ่มแล้ว
เพิ่นกินข้าวแล้วจนนอนแหละ
ให้จ่อยอ่ะ กินบ่อย
ครับ
เออ
เอาหมูเอามาให้เราจ่อยไหม
เฮ้ย
เอาถ้วยมาเฮ้ย
ลงมาได้ขายแล้วพอแล้ว
อ่า ขอบใจละลายเด้อ
อ่า อ่า แซ่บได้อีเมเขาก็เฮ็ดเมื่อกี้นี่
มา
อ่า เฮ็ดเพื่อเจ้าโดยเฉพาะ
กินได้พักกะลำ เอากินได้พักกะลำ
เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องกราบสบายดี
แม่เอากินได้พักกะลำ